It's really scary thinking about the future. Is one of the worst things for me to do because I'm convinced and all I see is a road of nothing. Nothing. Just every morning, the same sun coming through the same window at the same time to wake you up to the same day of the same pain, the same extreme boredom, of the same frustrations, and you see where this goes. <laughs>
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
ปล่อยให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิต เธอไม่รับรักจะบอกว่า fuck that shit น้ำตามันเกยอกผมเลยไม่อยากจะ speak สัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ้อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรัก เพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพัก เป็นได้แค่ best friend แต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับ เรื่องคงเป็นแค่เส้นขนานโคจรสุริยะจักรเฉกเช่นลำตัดที่มีพระเอกกับตัวร้าย ผมมันแย่เสมอเธอมองว่าไม่มีใครคล้าย น้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้าย สิ้นสุดในคำสบถพอถึงตอนจบต้องแยกย้าย เก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำ ความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วนิรันดร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสแลงก็ only one ผมหวังดีเสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์อ้อ
ขอโทษที่คิดถึงเธอบางครั้งมันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ให้ฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่แลให้ฉันไม่ตายมั้งกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไปเก็บน้ำตาเธอไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้กูไม่ตาย
ว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วก็เลยให้เธอนั้นหายไป
มีแต่คำสบถที่ผมจดในน้ำตา ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลา จะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาร์แต่กูก็แรปแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลัง ก็คนมันอยากจะไปคงหมดสิ้นและความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนอย่างผมเคยวาดฝัน ทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฝังเหมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบท เธอทิ้งผมไปก็ได้ถ้าใจผมมันสกปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทำก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลก
จากคำว่ารักเป็นเพียงแค่ผักปลาเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาและในวันนี้
ให้เธอด้วยน้ำตา
กลัวว่าวันเวลาจะหายไป กลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป Yeah.